อึ๊บอืม อ่า ไป หนึ่งสองสามเด้อ <coughs> เอา หนึ่งสองสามอึ๊บ ตุ่มมาเด้อ ห่อนหมองรถเนาะ แล้วก็มีจำนวนเงิน นี่พี่น้องเนาะ สามแสนแปดสิบสองพันกีบได้เด้อ
โดยโดย
อ่าเงินเดือซื้อข้าวเลยเด้อ
โดย
อ่า
โอเคแม่จี
โดยโดยเอาเก็บไว้เด้อ
โดยโดย
เออเนาะเก็บไว้ให้ถงให้ทายไว้เวลา อ่าอ่าลูกบ่สบายก็พอได้ซื้อ
เจ็บให้เป็นนี่ล่ะนี่มัก
อ่าให้ซื้อยามาให้ลูกกินเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้อยู่ หน้าบ้านเฮือนซานของทาง ไอซิงพี่น้องเอ้ยเนาะ ไอซิงไซได้เนาะชื่อเพิ่น พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่โดนแล้วลืมแล้วบ่จัก อยู่เฮือนอยู่บ่น้อ
อยู่ครบอยู่
อยู่อยู่เนาะสบายดีเด้อ
เลย สบายดีจานสุดา
โดย เนาะพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคน พบพ้อกับช่องบ่อแสนอีกแล้วมื้อนี้ก็ บุกเข้ามา บ้าน สองผัวเมียตาบอดเนาะ
ขอมาเสีย
<laughs> เอ้ยแล้วไปไปเล่นปีใหม่ทางใดแหละ
โอ้ทำ
ฮะ อ๋อโตขออนุญาตเด้อ
เลย
อ๋อโตพี่น้องเอ้ย สบายดีล่ะ
สวัสดีลูก
เออคือตายเปียกแท้
สวัสดี ให้
ให้
เลย
ให้ยังเอ่ย
ตื่นแต่นอนให้
เออ ให้เนาะ
โดย
อืมอืมอืม ให้อันนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะขึ้น เบิ่ง อ่า มามาจ้ะที่ก็ได้เนาะ <laughs> เออ ลมเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
เอออากาศเป็น
ว่าที่เป็นฮ้อน
อืมมื้อนี้เป็นร้อน มื้อนี้ก็ร้อนคือกันแต่ว่ามันมีลมในแค่นึง เอออ่ะอ่ะใส่ไม้ให้แหน่
ใช่
อ่าใส่อ่านี่นี่
ใช่เอาไหม
อ่า อ่าพี่น้องบ่ได้มาหาแต่โดน
ใช่ไหม
เป็นไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย
อืม อึ๊บ อ่าอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
อยู่ดีไม่แห้ง
อ่า ไปได้ช่วงมื้อนึงนี่คือจังว่าพากันออกไปข้างนอกพู้
โอ้ยไปหาไปหาเลาะ ซื้ออัน
ชื่อหยัง
ไข่
ฮะ
<coughs> ซื้อไข่ให้
ไข่
ไข่กับหมี่ให้ลูก
อ่าซื้อไข่กับมี
<laughs> แม่น
โดย
เออ อืม ซื้อไข่กับหมี่ให้ลูกเนาะ
โดย
โอ้ไข่เต็มอยู่น่ะอยู่หม้องนอนน่ะ
แม่น ลูกหยะกันในมือ
<laughs> เออ โอ้มุดระวังมุดเด้อพู้นน่ะมุดก็หลายซ้ำมุดครบลูกเด้
โดย
เออ จ๊ะเอใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่
ขี้ได้ก็โตแล้วบัดนี้ มาอีกวันนี้ขี้ได้ก็โตแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
ทุจาน
มีไผเข้ามาหาแหน่ช่วงนี้
บ่าวลาวสตูดิโอก็ไป
บ่าวลาว
แม่น
บ่าวลาวบ่าวลาว อาจารย์ลาวนี่เนาะ
แม่น
เออ โดยโดยเพิ่นเข้ามาได้หยังแหน่เพิ่นเข้ามาเพิ่น
ได้ไข่บองปลาบ่ไข่บ่หลายหลายแนวอยู่
เออ เออๆ เพิ่นช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วเนาะ
เข้าเพิ่นเข้ามาทางเบา
โดย
ตูน
อื
กับบ่าวน้อยเชียงราย
ม อืม
สี่คน
อืมๆ โดย ก็มื้อนี้ทางบ่แสนเข้ามาก็ อันซื้อข้าวมาให้มื้อนี้
โดย
โดย
<laughs> อ่าพอดีว่าทาง แม่เคพ่อจีพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมา
แม่เค แม่จี
ให้บ่แสนซื้อข้าวมาให้มื้อนี้เด้อ
โดย
โดย
จื่อได้บ่ชื่อนี่
พ่อ
พ่อเค
พ่อเค
แม่จี
แม่แม่เคพ่อจี
แม่เคพ่อจี
โดย
แม่เคพ่อจี นะ
โดยทางแม่เพิ่นก็เคยฝากเงิน มาให้ซื้อเครื่องอยู่ของกิน อ่าเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
อ่ามื้อนี้ก็ซื้อข้าวมาให้อีกกระสอบหนึ่งมื้อนี้
โดย
อ่า
มื้อนี้น้องคือเข้ามาน้ำไผ่นะมิ
ฮะ
มื้อนี้น้องเข้ามาน้ำไผ่นะมิ
มามื้อนี้บ่
มาจะคนมื้อนี้
มาสองคน มากับบ่าวบุญเผย
โดย เออ
อ่ามาสองคน
บ่มันเพยกับบ่เซนตอนเก่าตอนนั้น
โดย <laughs>
โดย
อื
มีเสียงก็บ่จือ
ม
โดยมาเฮิงนะ
<laughs> เออเพิ่นยังทันได้เว้าเนาะ
โดย
แม่
เออ
พ่อเค พ่อจี
อืมๆก็คือเก่าเนาะ พากันอยู่เมาะแมะๆไปเนาะแต่ละมื้อก็ได้
แม่น
แม่น
อ่า
อันนี้ก็โซนไปอยู่นี่
ชวนไปไส
แม่แม่
หือ
แม่แม่อีกกำลังปะเป็นนี่
อืมระวังตกเถียงเด้อ ระวังตกเถียงได้เด้อ ในปองหลายซ้ำน่ะ
แม่น
โอ้ อ่าลมปองนี่ห่วยแข้งหักเด้
ล่มทุกมื้อ
ฮะ
ล่มทุล่มทุกมื้อ
เอ่อ คือบ่หาแนวเอาไม้มาอัดไว้นี่
ล่ม ล่มเรื่อยๆอันนี้
ตัดไม้กลมๆแล้วมาหนีบใส่นี่มาซ้อนใส่อีกนี่ ซั่นโอ้ยแข้งหักเด้จักหน่อย
ที่ ยาแล้ว
ว่าให้เขาเจ้าเฮ็ดให้ใหม่ปูใหม่โต๊ะใหม่ปูใหม่หั้นนะ
เออ ตัดไม้มาส่ำผู้ดีผู้ดีฮู้ผู้ดีฮู้นี่เอามาแซมใส่นี่ มันห่างโพดอันนี้น่ะ สักหน่อยแข้งน้อยนี่ทึบลงไปนี่ว้ายหัก
อันตราย
เจ็บอันตรายครับ
เออ ให้ พี่น้องกันแหล้วมัน
บ่บ่เกินเลย
เออ
เห็นบ่เคยเลยบ่ค่อยเลยแหละ
ฮะ
คนเห็นบ่ค่อยเลย
บ่ค่อยแบบใด
พี่น้องเลยบ่บ่นั่นเลยแหละ
อืม
ฮู้
มาเยี่ยมบ่มาเยี่ยม
ฮู้แล้วก็ <laughs> ฮู้แก่ใจ
อือฮึ อืม
ใช่ลูก
เขาสั่งลูกหลานจนมาเยี่ยมมายามหั้นนะ
อืมคือว่าจั่งซั้น
คือ
กลายไปกลายมาก็บ่ฮ้องถาม
แบบพี่น้องฮู้นั่นแหละตายแล้วเขาสั่งเมนหุงเฮืองเฮ็ดบ่ได้หั้นนะ
อืม อืม
อืม
โอ้ยสิกิน มันเผาอ่ะเออ
ทิ่มทิ่ม
<laughs> จ๊ะเอ๋ขี้ได้ก็โตได้เนาะ
มันเผาก็ มันเผาก็ชื่อมาพระมาตอน
อืม อ่าเนาะ
เลย
ไม่จันบ่มีแล้วบัดนี้เนาะเงียบเลย
เงียบแล้วอยากอยาก
แม่
หรือว่ามันร้อนแดดมันบ่ฮ้องบ่
มันทันได้ออกได้เนาะมันทัน
ฮู้
อืม
ในห้อง พ่อบ่อึดทางห้องเชฟๆหาเอ้ยหาบ่เห็นมัน
มีอยู่
อืม
ห้องก็หาบ่เห็น
อืมอืม เพิ่นก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เนาะ
โดย
โดย
ปลากระป๋องกระป๋อง
โดย
<laughs> มื้อนี้มดกัดกัดแขนน้อยเจ้าแล้วน่ะแดงบ่แล้วพู อ๋อโต มดกัดได้นี่แน่มีแต่มดน่ะมึงแน่มดคันได้นี่มึงแน่ มันมาตึกไข่ได้นี่เนี่ย
โดย
เต็มอยู่ผ้าบ่นอนพุ่นน่ะ สั่นออกไอ้
จน
สั่นผ้าออกก่อนเด้อ
โดย
เบิ่งแหน่ป้อแขน
ใส่
เออ
ใส่แป้ง ทาทาใส่
มดคันมันมาตึกไข่ นี่ น่ะไข่อันกินบ่เบิดแหละมัน
ลูกนั่นบินบีบบีบบีบทิ่ม
อื
ญาติเอาได้มือบบเถอะ
ม โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงแน่เนาะ มันครบบัดนี้ มันคันมันมักแต่ได้ <laughs> เออ
แม่จี
บ่ได้เป็นบ่ได้อั่นไปเล่นน้ำเนาะ
บ่ได้ไปไหนมีแต่ เลาะกินเหล้ากินเบียร์หั้นแหล้ว
เออ
เขามาเอาขี่รถมาเอาเพิ่นก็ไป
อา
ถ้าเอื้อยน่ะบ่ได้ไป
อาๆมีผู้มาเอามีผู้มารับไปบ่
ใช่มาใช่
แม่น
นี่
เออ แล้วหมู่คู่ผู้ที่รู้จักกันก็
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดให้อันนี้น่ะ
แม่น
แม่
ตอกตึ้มๆต่ำๆอยู่นี่แหละ ใส่ยันนี่แข้งน้อยคนนี่แหละมันสิหักนี่จักหน่อยนี่
เลย
<laughs> เวลาช่องหาหยังบาดนี้เฮ้ย
ใช่ลูก มา
เออ เออๆ จะชื่อว่าจั่งใดก็เจ้าน่ะ
ไป
อันนี้ผู้น้อยๆนี่
ดาวเรื่อง
เอาเรื่อง
โดย
เอ่อเกือบลืมชื่อแล้วบ่ได้มาแต่โดนเนาะ
น้องไปไปกันนี้กันยังจะเบิ่งรถจะเบิ่งรถ
เอ่อ
มาเบิ่งรถ
อยากเบิ่งรถบ่ เอ่อ ทางเข้ามาก็เสียวเสียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่ามัน
ทีนี้ก็มีมีกระต่อ
แล้วทางรถไถเนาะ
โดย
ตอไม้ลายเราย้านเหยียบนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ไคกว่ายามฝนยามฝนนี่ก็มัน ง่ามไม้มันหลาย
แม่น
แม่น
อืม แต่ว่ายามนี้ก็ไคแหน่มันแปลนแหน่
โดย ตะกี้พวกเอื้อยเราไปหางมทาง
บ่
โดยตามมึง
ตามข้างๆมันเนาะ
แม่น
<laughs> ทางพอได้ อาจารย์รถอาจารย์ลาวเพิ่นเข้ามาเพิ่นเอารถเข้ามาจั่งซี้เลยบ่
แม่น
อา อาๆ
เข้าเบิดทุกคนได้เบิดทุกคนแต่ว่า เราเจ้าเอี่ยวเป็น
ลายอยู่ลายเจ้าแต่บ่จื้อเพิ่น บ่จื้อเพิ่น
เออ
เข้ามามันนี่ มีชื่อแต่สี่คน
บ่
โดย มากับอาจารย์คือเก่าแหละ
อืม อืมๆ ไปซั้นเดี๋ยวไปย่อข้าวมาให้ก่อนเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่ามาเอาไมค์ก่อน
น้องการลงแล้วก็ได้
อ่ามา เดี๋ยวย่อข้าวมาไม่เอาเอาเอาข้างในออกก่อนบ่นี่น่ะ
เอาไปได้ก่อน
โดย
เอาแล้วเนาะ สบายดีเด้อทางบ่าวบุญเผยเนาะ โอ้ยมานำกันคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นไปหาตู้โจยเนาะตอนแรกก็ว่าสิขึ้นไปอยู่แหละบัดนี้ สร้างเพิ่นบ่มาแล้วก็เลยอะโจะก่อนบ่ะเอาขึ้นไปก็มันก็บ่ได้มีหยังนะพี่น้องเนาะมีแต่เวียกก็มีแต่แบบอัน นั่นซื่อๆมีแต่ท่าเพิ่นโบกหั้นแหละเนาะ เออ อาๆ ก่อนเด้อ อันนี้ตั้งยังไงตั้งบ่นี่น่ะ
แม่น ตั้งห้อง
เออ อืม เด้อ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย หามเข้าเนาะรถเราก็จอดไว้ไกลแล้ว อือฮึ อึ๊บ โอ้โยๆๆๆ โอเค อาโถ่ <coughs> ห้าสิบกิโล อึ๊บอืม อ้อ ไป หนึ่งสองสามเด้อ <coughs> เอา
เออ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สามอึ๊บ
ตุ่มมาเด้อ ฮอดหม้องรถเนาะ <laughs> อ่า อ่าไปทางไหน โอเคละ อ๋อพี่น้องเอ้ย
มากับไผไปวัดนะ
โอเค เอาข้าวมาให้แล้วสอบหนึ่งโอ้ ว้าโธ่ หกแสน แปดสิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ บางบางเทื่อก็เก้าสิบพันแล้วแต่
อืมบ่ตรงกันเลย
บางบางมื้อเอ้ยบางขึ้นมื้อลง
นั่นมัน
<laughs> บาง
ราคา
หากช่วงนี้ก็บ่ฮอดเจ็ดแสนเนาะ ช่วงหนึงนี่เจ็ดแสนตลอดเลยข้าว อ่าโธ่ ถือว่ากินได้ล้นเติบเลยเนาะ
แม่
โดย
เพื่อสิเบิด ไปซื้อมาเมื่อไหร่กระสอบหนึ่งบ่
แม่
ห้าสิบโล
ห้าสิบโล
เอ่อ ไปซื้อมาเมื่อไหร่ก็ห้าสิบโลคือกันเนาะ
โดย
อืม ห้าสิบโลคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
บ่
พอดีเป็นร้อยโลแล้วบาดนี้เนาะ
ร้อยโล
<laughs> เอ้ยทำอะไรจะกินพี่น้องเอ้ย อ่าก็ดีแล้วเนาะเฮามีข้าวไว้กินน่ะนะ
แม่น
อ่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่น
โดย
อ่า สมมุติว่าบ่มีผู้มาซอยซี้นะ บ่มีผู้มาซอยแหละเฮาเบิดข้าวเบิดน้ำซี้แหละเฮาสิเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้
พูด
กิน
พูด
เวียกงานเฮาก็
หากินแถววัด
วัด
กินวัด
สร้างมหา
วัด แถวบ้านนี้
เอ่อไปวัดก่อนเลยแม่นบ่
โดย
แม่
ถ้าข้าวกินเบิดนี่
โดย
โดย
เอ่
พอแก้ไข
อ แก้ไขไปก่อนเนาะ
แก้ไขไปก่อน
อาจจะว่าให้เรามีเงินไปซื้อแบบมาเป็นกระสอบสิโลดนี่บ่ได้แหล้วเนาะ
บ่ได้บ่มีแตะง้อแหละ
เออ <laughs> บ่มีตัวงอเงินบ่มีก็ซื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เพราะว่าเวียกงานเราก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดเนาะ บ่ได้ไปนวดไปหยังบ่ซะซุมื้อนี้
บ่ได้ไป
จริงเลย
เออเป็นหมอนวดแล้ววะเนาะ
แม่น
เมียก็เป็นแล้ววะทั้งหมอทั้งเมียทั้ง
เป็นตักซองหมดทั้งซอง
เป็นนวดเบิดแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าหากบ่ได้นวดแม่นบ่มีมีผู้มานวดนำบ่
บ่ได้นวด ก็มีอยู่มานวดก็
อ่า
มีผู้ห
โดนๆ
ญิงผู้หญิงนวดผู้ชายผู้ชายนวด
เอ่อ
โดนๆเทื่อหนึ่งเข้ามาก็
โดนบ่ไปเรียนอ้าย
บ่เรียนเพื่อสิเป็นเพื่อเพื่อสิจื้อมันง่ายเด้
อืมต้องต้อง
หกเดือนปลายถึงจะจื้อ
เอ่อ
อืม
เพื่อสิจื่อเนาะ
เขาว่าคนว่าว่าเอาใจใส่บ่ได้เด้
เออ เราเรียนเป็นแล้วเราก็มาแม่นบ่
แม่น
เออบ่ตกเลยล่ะ
ตกเลยลูก ตกเลย
อืม
คอยจะเบิ่งรถเด้
อืมๆก็มีอยู่ผู้ใดผู้ใดปวดตามข้อตามหยังซี้บ่
แม่น
ส่วนหลายคนมานวดนี่แบบใดเจ็บลักษณะใด
เจ็บเอวบ่เจ็บ ขาบ่เจ็บ บ่าไหล่บ่เจ็บแขนทั้งหมดนะเจ็บ
อื ม
เข่งๆนะ
เราบีบไปตามเส้นเนาะ
มีตามเส้น
บีบมั่วก็บ่ได้บ่
มั่ววันพิษอีก
<laughs> เฮ็ดเจ็บตื่มเลยเนาะ
ให้เจ็บเติม
<laughs> เนาะ อ่า บีบมั่วนี่เจ็บตื่มเลยเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs>
เออ โดยโดย เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าจั่งซั้นแล้วมื้อนี้เนาะบ่ใช่ก็ซื้อข้าวมา อ่า ให้ทางอ้ายเพิ่นมื้อนี้เนาะ ซื้อข้าวมาให้กระสอบหนึ่งแล้วก็ อ่า จำนวนเงิน มีเงินนำพร้อมเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดย
อ่าเบิ่งก่อน เงินนี่แม่นจักแสนบ่นับเบิ่งก่อน อ่าแล้วก็มีจำนวนเงิน นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
สามแสนแปดสิบสองพันกีบเด้ออ้ายเด้อ
พวก โดยโดย
อ่าเงินเหลือซื้อข้าวนี่แหละเด้อ
โดย
อ่า
โอเคแม่จี
โดยโดยเอาเก็บไว้เด้อ
ขอบใจเด้อโดยโดย
เออเนาะเก็บไว้ให้ถงให้ทายไว้เวลา
เจ็บ
อ่
เจ็บเป็นอัน
คือเป็น
าอ่าลูกบ่สบายก็พอได้ซื้อ
นี้ล่ะนี่มัก
อ่าให้ซื้อยามาให้ลูกกินเนาะ อ่า ไปเราอ่า ไปซื้อไปหยังซี้นี่ เราได้สิรู้ซะบัด
ตาดีเห็นตาดีเว้า
ให้ให้ผู้เห็นน่ะได้เว้าเนาะ
โดย
เพิ่นก็เพิ่นก็บ่โกงเราหรอกเนาะผู้เพิ่นว่า
บางคน
ผู้เราไปซื้อแล้วก็เนาะ
บาง
บางคนก็โกงบางคนก็บ่โกง
บางคน โกงเลยบางคน
เนาะ
บางคนก็
มีบ่
มีได้หรอก
มีมี
เอาแล้วเนาะ
แต่ว่าเขา บ่อยากเว้า
เออ
กระทอนมันนะกะ ไปมาเบิ่งกะ
ปาเลยปล่อยไปเลย
มาเบิ่งกะไผสิเห็นไผเห็นเฮ้ยจะเบิ่งดูค่ะ
ปล่อยไปเลย
อ่าคือเว้าแหละส่วนหลายเนาะคนเราก็ถ้าว่าเรารู้ว่า เราเป็นแบบใดก็บ่ควรสิเฮ็ดเนาะ
โดย
อ่าเราซื้อได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่นเนาะ
ทอนมาเป็นใดก็เหลือเท่าใดก็ทอนมาเนาะ
แม่น ผู้ผู้ผู้เอาไปแชร์ให้จะเบิ่งดูค่ะมาเบิ่งได้ไปห้าไปสองไปสามไป
เออ <laughs> เออ
สิบไปห้าไปเช้าค่ะบ่ครบ สามใบ
โอ้ยเนาะ
เขาก็
<laughs>
เฮาบ่เห็นเด้ค่ะ
เออ พี่น้องเอ้ย
เบรกที
นี่ ตุ๊ก
เอากะไปหาซื้อร้านค้าที่เราไว้เนื้อเชื่อใจหั้นแหละเคยซื้อเคยใช้เอานำกันนั่นแหละมันจั่งบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
ปลอบใจให้แม่น
อ่า
บ่เอาลูกมันขาด มันขาด
อืม <laughs> เออรู้จักเงินแล้วบ่นี่น้อยๆนี่กะฮะ
แม่นได้อยากได้
ว้ารู้จักเงินแล้วบ่นี่ฮะ
นี่ที่แก่งเลย
<laughs>
โมงละ
เออ
เอ็ดโมงครึ่งละ
เนาะเป็นจั่งใดอันเสื้อผ้าที่ว่าบ่แสนเคยซื้อมาให้แต่ก่อนน่ะมันก็ใช้ได้อยู่บ่
ได้เบิด
ได้
<coughs> อืม
แต่เพิ่นบ่มีแต่เกิบ
อืมๆๆ
มันเกือบ
อ่าเอามีแต่ขอบบุญขอบคุณทางแม่เคอ่าพ่อจีแหน่เด้อเนาะที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินมาเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เด้อ
โดย
อ่า
ยากอะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณ พ่อ จ
แม่
ี
แม่เค
แม่เค
โดย
เพิ่นพระเงินมาให้ซื้อข้าว ห้าสิบโล
โดย
กับเงิน
ครับเงิน
สามแสน
สามแสน
แปดสิบ
แปดสิบสองพัน
สองพัน โดย อืม
เพื่ออะไร
<laughs> อ่าอ่า
ให้อยู่ดีไม่แห้ง ให้สุขภาพแข็งแข็ง
โดย ปีใหม่กันเนาะ
ปีใหม่พระใหม่ก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าไข้อย่าให้มี
อ่า <laughs> โดย <laughs> เอาได้แหละเนาะ
โดย
เลยเอาไหม
<laughs> ได้เว้าใหญ่อยู่บ่ ฮะ
ว่า
อ่า
พอจีไม่เค
โดย หาอยู่บ่
ว่าหนูฮั่น
จี โอเค
โอเคพอจี โดย
อ่ะบอกขอบคุณหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำให้รวย สาธุ
<laughs>
หนึ่ง
เอ้ยเนาะบ่เป็นหยัง มันก็สุดแต่นำมันคำอยู่ดีมีแรงนั่นแหละเนาะ
โดย
เออ บ่มีคำใดเหนือกว่าอยู่ดีมีแรงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคันได้คำว่าอยู่ดีมีแรงแล้วก็ถือว่าสุดแหละ
เงินเงินพันก็ให้เงินแสน
เนาะ
โดย
เงินแสนก็ให้เงินหมื่น
อ่า เออ <laughs> เอาโอเคแล้วบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
มีแต่ทาง บ่แซนก็สิได้กลับและจักหน่อยสิพากันย่อข้าวไว้ให้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อ่าอยู่ดีมีแรง
โดย
โชคดีปีใหม่เด้อเนาะ
เช่นดีคือกัน
โดยโดยเอาสบายดีเด้อ
สบายด
โดี ยโดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทางบ่แซนได้มอบข้าวสารอาหารแห้งเนาะ อ่าข้าวสารกับเงิน ให้ทาง อัน อ้ายสิงห์เด้เนาะชื่อเพิ่นเนาะ อ้ายสิงห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่เคพอจีหลายๆที่ว่า อ่าฝากเงินมาให้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ทางครอบครัว อ้ายสิงห์เพิ่นเนาะ แล้วก็มีทาง นี่นำพี่น้องเอ้ยให้ทางบ่าวบุญเผยนำเนาะ อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ทางแม่เพิ่นว่าให้ บ่าวบุญเผยนำเนาะห้าสิบดอลเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
เนาะ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินให้ครอบครัวเนาะ
โดย
โดย
เนาะ
ทางแม่เคพอจีเด้อเนาะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อทาง เอ เคโฟจี
โดย
เนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้ อ่าอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อเนาะ
โดย
ครอบครัว เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป
โดย
ขอให้มีสุขกายสบายใจเนาะ สาธุเนาะทางบ่าวแสนนำเด้อเนาะ
โดย โดย <laughs> โดยเอาขอบคุณขอบคุณทางแม่เคเพิ่น
เฮงๆปังๆเนาะ ปังพี่น้องเอ้ย
แม่เคพอจีหลายๆเนาะที่ยัง อ่าบ่ลืมพี่น้องเนาะ
บ่ลืมเนาะ
อ่าสนับสนุนมาโดยตลอดเนาะ
ยังสนับสนุนตลอด
ให้ทางแม่อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจเด้อแม่เด้อเนาะ กะทางเฮาก็มีแต่สิออกไปก่อนบัดนี้เนาะ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าจักสิไปทางใดต่อก็ติดตามเบิ่งใน ต่อไปเนาะ <laughs> วันนี้ก็เป็นสีครึ้มๆเลยพี่น้องเอ้ยไปเนาะว่าเพิ่นเนาะ โดยโดยไปซะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวไปก่อนก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่เคพอจีเด้อแม่เด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะตลอดปีและตลอดไปเด้อแม่เด้อเนาะเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเนาะช่วยเหลือคนทุกข์คนยากก็ขอให้แม่ ได้บุญหลายๆเด้อแม่เด้อเนาะ อ่าเงินไหลนองทองไหลมาให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อแม่เด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดีเนาะ